สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งสินค้าอยู่ในฮ้านแม่จันเนาะ สินค้าอยู่ในฮ้านแม่จันนี้เป็นสินค้าไทยเนาะทุกคน เป็นสินค้าไทยแบบว่า แบบเกือบว่า 90% เลย แล้วกะสิพาทุกคนมาเบิ่งสินค้าไทยอยู่ฮ้านแม่จัน ว่าเดี๋ยวนี้หั้นราคาเพิ่มขึ้นสูงหลายปานใด เพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นเครื่องอยู่ฮ้านแม่จันนี้ราคาแต่ละอันนี้ขึ้นสูงแฮง
ขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดทุกอันเลย แต่ว่าก็ยังได้ขายดีอยู่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้จำเป็นที่เราต้องกินต้องใช้ในทุกๆมื้อหั้นนะ เป็นเครื่อง อันนี้มันก็เลยเฮ็ดให้มันแพง ก็จำเป็นต้องได้ซื้อ คนที่มาซื้อกินก็จำเป็นต้องได้ซื้อเนาะ คันถ้าบ่ซื้อก็พัดว่าบ่ได้กินซี้หั้นนะ
แม่น
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันว่า แต่ก่อนราคาสินค้าตัวนี้มันอยู่ส่ำนี้ แต่เก่ามันราคาปกติมันส่ำนี้ แล้วเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาเท่าเดิม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน แม่ อันแฟบนี่ท่งเท่าเดี๋ยวนี้นะ
อันแฟบนี่ตะกี้หั้นท่ง 15 เดี๋ยวนี้หั้นท่ง 17
บ่นะ อันนี้อีแม่ขายเป็นท่ง ท่งเท่าเดิมก็
ตะกี้ 7,000 เดี๋ยวนี้ขาย 8
อ๋อ ก็บ่ขึ้นหลายเนาะ
เออ
อันนี้แต่ก่อน 7,000 กีบเนาะ หรือประมาณ 20 บาททุกคน
เดี๋ยวนี้ได้ขาย 8,000
เดี๋ยวนี้ได้ขาย 8,000 แบบอันนี้ละ แป้งนัวนี่
แป้งนัวนี่ขึ้นหลาย
แป้งนัวนี่ขึ้นหลาย ปกตินี่จะราคาอยู่ที่ 6,000 กีบ
6,000 กีบ
6,000 กีบ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนไหน 6,000 กีบ 6,000 หารให้ 350 เนาะ แต่ก่อนเนาะ ถืกอยู่ 17 บาทเนาะ ถืกอยู่ 17 บาท เดี๋ยวนี้แม่ขายเท่าใดละ
เดี๋ยวนี้หั้นอัน 10,000
เดี๋ยวนี้ 10,000
ขึ้นหลายขนาด
เดี๋ยวนี้ 10,000 ถืกอยู่ แต่ก่อนขาย 17 บาท เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น 28 บาททุกคน
<laughs>
แพงขนาดเลยแป้งนัวนี่นะ แต่ก็เป็นสินค้าไทยเนาะอันนี้เนาะ
แพง แป้งนัว
แพงแฮง อันนี้สามแม่ครัวนี่แต่ก่อน
สามแม่ครัวหั้นตะกี้อัน 65 เดี๋ยวนี้ 70
บ่ อันนี้อีแม่ขายอันหนึ่งเท่าเด้อ
8,000
8,000 8,000 เนาะ
ตะกี้หั้นละแม่นขายอันปอง 5,000
8,000 แต่ก่อนนี้ ตะกี้ 5,000 กีบแม่นบ่
แม่น
ตะกี้ 5,000 กีบ ถืกอยู่ 14 บาทเนาะทุกคน อันหนึ่ง 14 บาท แต่ก่อน ราคาใหม่นี่ 8,000 กีบ
<laughs> ราคาใหม่
8,000 กีบ ถืกอยู่ 22 บาท แพง
ขึ้นเนาะ
ขึ้น
ขึ้น 3,000
กะปินี่เด้ แต่ก่อนราคาเท่าใดเกาะ
3,000 กีบ
แต่ก่อนใด
แม่น
แต่ก่อนราคา 3,000 กีบ 3,000 กีบ อันนี้เอาเลท 350 อันนี้เด้อ 3,000 กีบ 3,000 350ถึงอยู่อันนึง8 บาททุกคน อันนี้นะแต่ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ขาย 4,000
เดี๋ยวนี้ขาย 4,000ก็บ่ขึ้นหลายเนาะ
แม่น บ่ขึ้นหลายแม่งกะปิ น้ำมันพืชหันหลาย
11 บาท
น้ำมัน
เพิ่มเป็น11 บาททุกคน
น้ำมันพืชขึ้นหลายน้ำมันพืช
อันนี้กะปิเนาะ สบู่กานกแก้วนี่เด้
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นเลยบ่
เออบ่ขึ้นยังคือเก่าเพราะว่าแม่ยังขายเครื่องเก่าเพได้ไปซื้อของใหม่
ยังคือเก่า อันนี้แม่นอันนี้ขึ้นแม่นบ่อันนี้
ขึ้นขึ้น
ซอสหอยปกติราคาเท่าเด้อ
ตะกี้หัน7,000แล้วเดี๋ยวนี้หันขาย 10,000
7,000 7,000หาร350ถูกอยู่อันหนึง20 บาท
อืม
อันหนึง20 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้นเท่าเด้อก่อ
10,000
10,000มาราคาใหม่
<laughs>
แต่ก่อน 20 บาท10,000
ราคาใหม่
10,000ถึกอยู่แต่ก่อน20 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น28 บาทราคาใหม่28 บาท
ขวด10,000แล้ว
เออ
น้ำมันพืชใหญ่หันนางคำขึ้นหลาย
น้ำมันห้อยดิ
ห้อยนี่อัน
เบิ่งเนาะ ตัวนี้ดิ
ยังราคาเก่า
นี่ยังขาเก่าเนาะ
เออ
ตัวนี้เท่าเด้อ12แต่ก่อนราคาเท่าเด้อ
แต่ก่อนนั้นราคา9,000
9,000
แต่ก่อนหัน9,000แล้วเดี๋ยวนี้หันมาขึ้น22
9,000ถึกอันนึง25 บาทเนาะทุกคนภูเขาทองนี่นะอันนึง25 บาทแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเดือก็12
12,000
10อันเมอร์นี้12 12หารถืออันนึง34 บาท
น้ำมันพืชนะขึ้นขนาดเลย
34 บาท อันนี้นะแม่จันว่าขึ้นเฮง
ตะกี้ 15,000 15,000
ปกติเขาเดี๋ยวนี้นะ 15,000ปกติ15เนาะ15อ่ะปกติอันนึง42 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น21
21 <laughs> ราคาค่ายอะนะ
เดี๋ยวนี้21,000โอ้ขึ้นมาเป็น60 บาท
เออแพงบ่
อันนี้ขึ้นมาเป็น60 บาทเนี่ย
แพงขนาดเลย
แพงแฮง
ซื้อหยัง
แล้วก็ เตือนนี่ก็ได้หมดละที่นี่ แล้วก็บัดนี้ก็มาต่อเนาะมาต่อที่อันนี้ แม็กกี้นี่ก็คือกันตัว
แม็กกี้ก็คือกันตะกี้ราคาอัน10,000เดี๋ยวนี้13
ใน13เนาะ
อืม
แม็กกี้ มาเบิ่งอันนี้ทุกคนอันนี้ซาวเกาะอันนี้ก็ขึ้นแม่นบ่
ขึ้น
อันนี้ปกติเขาเดี๋ยวราคาปกติ
ราคาตะกี้หันนั่นขาย8,000
8,000 8,000หาร350ถึงอยู่22 บาทราคาเก่า
เดี๋ยวนี้ 10,000
เดี๋ยวนี้10,000 10,000ถึงอยู่28 บาท เพิ่มอยู่6 บาทนี่ แล้วก็อันนี้
นั่นก็คือกัน
ตราซาวเกาะอันนี้เขาเดือกอัน26,000
ตะกี้หันนั่นขาย24
ตะกี้ค่าย 24
โอ้ อันเออราคาขาย24บัดนี้มันขึ้น26
26แต่ก่อน24
ได้ติดราคาเพราะว่า
24ถึกอยู่อันหนึง68 บาท แต่ก่อน68 บาทเดี๋ยวนี้เฮาเด้อก็26
26
26ถึกอยู่74 บาทราคาใหม่
แม่น
เพิ่มมีแต่อันเพิ่ม
เพิ่ม
แต่ว่าก็ยังได้ขายอยู่เพราะว่า
ได้ขายปกติ
ปกติ อันนี้เป็นนมมะลิแต่ก่อนเฮาเด้อก็8,000ราคาเก่าเนาะ
เออแต่ก่อนหันอัน6,000 แล้วมาขึ้นเด้เดี๋ยวนี้มันมาขึ้น
6,000 โอ้ แต่ก่อน6,000 6,000ถึกอันหนึง17 บาทแต่ก่อนเดี๋ยว
เด้ไป
นี้มาเพิ่มราคาใหม่เท่าใดก็แม่8,000
8,000
8,000 8,000ถึกอยู่22 บาท
อันนี้แพงขึ้นอันนี้นะ
เอ้ยอันนี้มันโจ๊ก
เออโจ๊กไทย
โจ๊กคานอครับโจ๊กเข้าใดนี่แต่ก่อน
แต่ ก่อนหันอัน
อันนึงเท่าเด้อ
24
บ่เอาอันนึง
โอ้ลืม อัน
อันห้า
5,000
อัน5,000ถึกอยู่อันนึง14 บาทแต่ก่อน
แล้วเดี๋ยวนี้หกเดี๋ยวนี้นะ6,000
เออเดี๋ยวนี้หกกะ
ขึ้นหน่อยนึง
17ขึ้นเป็น17 บาท
แพงไปซื้อมื้อเช้านี่แพงแล้วราคาที่อัน
มีเดี๋ยวมีก็แพงขึ้นบ่
โอ้มีแฮงขึ้น มีหันนั่น
มีอันนี้มันมีสามอันเนาะที่ฮ้านแม่จันจะขายหมี่ไทยอยู่สามรสนี่เนาะก็คือนอกจากสามรสนี่ก็คือจะบ่ได้ขายอะทุกคนอยู่บ้านน้องอู่นะอยู่
แม่น ที่ขายยาก
สิขายยากแต่ว่าสามรสนี่ก็คือสิได้ขายดีแฮง อันนี้แต่ก่อนนี่ห่อหนึ่ง2,000 กีบ
เดี๋ยวนี้ห่อ3,000
นี่ห่อ3,000วะ
อืม
สองห่อ5,000บ่แม่
สองห่อ5,000ก็ได้น้อยแต่ก็ยังขายได้อยู่
เออแต่ก่อนห่อ2,000หาร350แต่ก่อนราคา5 บาท ห่อละ5 บาทแต่เดี๋ยวนี้ราคาอยู่ที่
คันเอาอัน
8 บาท
คันเอาอันเดียวมันได้ขาย3,000
เดี๋ยวนี้ราคาห่อหนึ่ง8 บาททุกคนนี่นะ นี่ แต่ว่าก็ยังได้ขายดีทุกมื้อแล้วก็หมดตลอดแต่ว่า
ไม่ได้ขาย
กำไรเฮาขายเฮาก็สิได้น้อยลงกว่าเก่าแม่
แต่มันเพิ่มตัวเราเพิ่มซื้อหันหลาย
เออเพิ่มซื้ออะไรกำไรน้อยกำไรคือเก่าเฮาซื้อเครื่องหลายแต่ว่ากำไรเฮายัง
กำไรยังคือเก่า
น้อยคือเก่าบางเทื่อเพ้อๆน้อยลงอีกซ้ำเพราะว่าอัน คันบ่ซื้อมาขายก็พัดจำเป็นหั้นน่ะคือฮ้านแม่จันนี่คันสิบ่ขายเครื่องต่อไปอีกอะ มันก็บ่ได้หั้นน่ะเพราะว่ามันเป็นฮ้านเก่าฮ้านเก่าแก่
มันเก่าแก่
ดั้งเดิมละแบบผู้เดิมมาก็ต้องแบบว่าต้องมาซื้อเครื่องฮ้านแม่จันบ่ซั้นก็แบบว่า เออบ่กลายไปซื้อที่อื่นก็บ่คักอะเด้ประมาณนี้หั้นนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หัน เครื่องหันบางหลายแล้ว
เออ
บ่ได้ไปหาไปตลาดซ่องมือนี่
อันอู้ก็คิดว่าอู้ที่อัน แปลงฮ้านเด้อเฮอแม่ก่อนเนาะแต่ว่ารอถ้ามีเงินก่อนช่วงนี้รายจ่ายหลายแฮงครอบครัวเรา ก็เลยว่าสิเฮ็ดฮ้านมื้อแล้วก็ซื้อเครื่องอันเดอเข้าอันเดอนั่นแหละ แต่ว่าคันว่าสิเฮ็ดแปลงฮ้านมื้อเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อเครื่องก็น่าจะพ่อกับแม่เวลาไปเวียงแล้วไปซื้อเครื่องอยู่เวียงมา โลตัสซอยนี่ก็ขึ้นมาแม่
อันแลคตาซอยหันแต่ว่ายังขายราคา3,000แล้วขายปอง4,000 ก็คือ
โซฟีนี่ได้ขึ้นบ่
โซฟีหันยังราคาอัน
ยังราคาเก่าอยู่เนาะ
แต่ว่าขึ้นอันนั้นน้อยนึงแต่ว่ายังขายราคาเก่า
อันเงินนั่นเงินกีบอ่อนค่าเด้ทุกคนเงินกีบอ่อนค่าเงินบาทแข็งค่าเวลาเรานำเข้าสินค้ากะเวลาเขาเจ้านำเข้าสินค้าเดี๋ยวมาขายกะแพง เรานี่ได้จ่ายเงินเพิ่มหลาย ก็คือสมมุติว่าอันนี้ราคาประมาณสมมุติว่า1,000 บาทซี้เนาะปกติเราสิจ่ายเงินกีบเอาไปซื้อมีแต่250,000แม่นบ่หรือว่า200,000 200,000หรือว่า350,000เด้ซี้หั้นนะแต่ว่าเราต้องเพิ่มเงินเดี๋ยวนี้เป็น390,000หรือว่าตอนนั้นคือเรา400,000พู้นเนาะ
อืม อืม
พอมาขึ้นแฮงเนาะแต่ก่อนนี้เรตเงิน250นี่บ้าหรือว่า280นี่ขึ้นแท้ขึ้นว่าเนาะจนมา
แม่น
380อันเดี๋ยวนี้อันอยู่แน่ประมาณอยู่ที่380หรือว่า390แหละบ่แน่ใจประมาณนี้ อันนี้ได้ไปขึ้นบ่แม่ พวก เบียร์เดี๋ยวนี้บ่แม่นสินค้านั่นน่ะเนาะ อันนี้ก็คือเก่าแม่นบ่
อันนี้ อันนี้ก็เป็นราคาอยู่อันส่งหันขึ้น1,000หรือ2,000แต่ว่ามาขายราคาเก่า มาขายปอง5,000คือเก่า
ขายปอง5,000คือเก่าเนาะเนี่ยแล้วพวกนี้ได้ขึ้นบ่
เออ
อันนี้เป็นพวกอัน นี้นะ อันนี้งบ
อันนี้หันก็ยังขายห่อละพันแต่ว่า
ราคาขึ้นแล้วแม่นบ่
ราคาขึ้นนั่นขึ้น3,000ละ
ขึ้น3,000แต่ยังขายราคาเก่าเนาะ
แม่นเพราะมันเป็น
สิแหละคันถ้าเราสิไปขายห่อ2,000สินะก็ขายยากนี่
ก็ยังขายยังบ่ทันได้
ขายบ่ได้ขายห่อ1,500บ่ก็
บ่ได้
ขายยากอีกต้องได้ขายห่อละ1,000คือเก่า
แต่ว่าเพิ่มราคาเราซื้อ
1,000 กีบก็ถือประมาณจักบาทวะ แต่อันเดยวก็คูณมื้อใดนี่ตกโรงเรียน
อืม
ประมาณ2 บาท แต่ว่าราคาเราไปซื้อมานี่อันนั้นหมดแล้วใด
ขึ้นหมด
ขึ้นหมดแล้วใดแต่ว่า
ขึ้นราคา2-3,000หมด
แต่ว่าเราก็ยังต้อง ขายราคาเก่าคือเก่าเพราะว่า
อืมยังได้อยู่ อันนี้แห้งขึ้นหลายอันนี้
ลอน
อืมตะกี้ท่ง2,000เดี๋ยวนี้ขายสามตัวนี้ท่งหนึ่ง3,000ขายสี่
แม่น ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ก็เป็นสินค้าไทยอยู่ห้างแม่จันที่ขึ้นราคาเนาะกะ ราคาหั้นบางสินค้าเราก็ยังบ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าบางสินค้าที่มันขึ้นหลายเราก็ต้องได้ขึ้นเพราะว่าเราบ่มีกำไรเลยส่วนราคาพวกที่เป็นยาสระหัวหรือว่าเป็นอันนี้เนี่ย
แม่น ยังขายคือเก่า
ก็คือ ยังขายคือเก่าเนื่องจากว่าคันถ้าเราสิไปขายราคาสูงคือเก่าเราก็สิบ่ได้ขายอันนี้เราก็สิขายห่อ500นึงเด้ทุกคน
แต่ว่า
ห่อ500นึงปกติ
อืม
ถ้าแต่ก่อนบางบ่อนนี้อยู่เขตนอกๆ ตอนนั้นอู่เคยไปถ่ายคลิปนี้ เขาเจ้าสิขายห่อละ 1,000 สามห่อ 2,000
แม่น
แล้วทีนี้อันนี้เขาเจ้าขาย เฮายังขายห่อ 500 อันบางคนก็สิว่าฮ้านน้องอู่คือแบบบ่เอาพวกแชมพูที่เป็นกล่องหรืออันเดอมาขายหั้นนะ เคยเอามาขายแต่มันบ่ได้ขาย เนื่องจากว่า
มันบ่ได้ขาย
บ้านน้องอู่หั้นเป็นหมู่บ้านน้อยๆ รายรับของประชาชนหั้นนะบ่ค่อยมีนะทุกคน รายรับของประชาชนบ่ค่อยมี แล้วการที่จะมาซื้อแบบว่ายาสระหัวที่เป็นกล่องอันเดอหั้นนะ มันก็ยาก ซั่วว่าสิมีเงินประมาณ 10,000 แล้วจะค่อยมาซื้อยาสระหัวเป็นกล่องซี้นะ แต่ว่าอันนี้มีเงิน 500 ก็สามารถสระหัวได้ซี้นะ ย้อนว่ามียา มีแชมพูตัวนี้หั้นนะ มีแชมพูที่มันเป็นสายแบบนี้หั้นนะ มีเงิน 1,000 ก็สามารถสระหัวได้ อันนี้ซี้นะ แล้วก็อยู่ฮ้านเฮาจะเอาแต่เครื่องที่แบบว่าเฮ็ดแต่แบบอันราคาถูกๆ ขาย เนื่องจากว่าบ้านเฮาคือว่าแหละ เป็นบ้านน้อยๆ บ่ค่อยมี ประชาชนบ่ค่อยมีรายรับ บางคนเนาะ เพิ่นอยาก บ่มีเงินซี้นะ แต่ว่าอยากกินแป้งนัว อยากกินน้ำตาล คันว่าสิถ้าซื้อถุงเยอะๆ ก็บ่มีเงินซื้อ
แต่มัน
ฉะนั้นละ ก็ต้องได้เฮ็ดถุงน้อยๆ เป็นถุงละ 1,000 แนวนี้ อันนี้แป้งนัวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาล นี่ แบบพอใส่คาบหนึ่งสองคาบซี้หั้นนะ แล้วก็อันนั้น แต่ว่าคันแกงหน่อคือสิ <laughs> บ่ ตอนยังน้อยนะ อู่เคยซื้อแป้งนัวแบบนี้ได้ ตอนนั้นแม่จันบ่ทันเฮ็ดฮ้านขายเครื่อง
ไปซื้อเฮือน
อันแม่บอกให้อู่ไปซื้อแป้งนัว 1,000 แต่ก่อนครอบครัวอู่ก็บ่มีเด้ ทุกข์เลยเนาะ แล้วแม่ก็บอกให้เอาเงิน 1,000 ก็ไปซื้อแป้งนัวแบบนี้แหละมาเฮอแม่เฮ็ดกินนะ อึดได้ เอาขายแต่เกลือ ซื้อน้อยก็ได้ <laughs> อันนี้เอาขายแต่เกลือนี่แหละ ก็คือถุง 2,000 อันนี้ก็เป็นสินค้าลาวเนาะ เป็นเกลือไอโอดีน เป็นเกลือเวิร์น เป็นเกลือเวิร์นคำนี่ทุกคน
แต่ว่าฮ้านอื่นน่ะเพิ่นขึ้นแล้ว แต่แม่บ่ทันได้ขึ้น
แม่นบ่ นี่เนาะทุกคน นี่ก็เป็นสินค้าที่อู่เอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ คันถ้าว่าราคามันขึ้นหรือว่ามันต่างจากประเทศไทย ลดลื่นกันส่ำใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ กับคลิปวิดีโอนี้อู่ก็เอาข้อมูลมาฝากประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เบิ่งคลิปเนาะว่า แต่ก่อนราคาเครื่องมันส่ำนี้ แต่เดี๋ยวนี้ราคามันสูงขึ้นกว่านี้แล้ว แล้วก็เปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็สูงขึ้นกว่ากันประมาณจักบาทจักบาทเนาะ ก็ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อู่คลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย